จับแจกของรางวัลปีใหม่นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่นะครับ กิจการนะครับที่ซื้อของมาจับสลากนะครับ หรือว่าแจกของรางวัลแก่ลูกจ้างนะครับ ในเทศกาลปีใหม่นะครับ การจะนำมาลงเป็นค่าใช้จ่ายได้นั้นนะครับ ต้องมีข้อกำหนดหรือนะครับระเบียบที่ชัดเจนและให้พนักงานทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมโดยไม่เลือกปฏิบัตินะครับ เพื่อสร้างความสามัคคีนะครับ ในองค์กรแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจแก่พนักงานนะครับ ซึ่งประเด็นภาษีต้องพิจารณาแยกได้ตามนี้นะครับอ่ะเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ หากกิจการนะครับซื้อของมาจับสลากให้แก่พนักงานลูกจ้างตามข้อกำหนดหรือระเบียบที่กิจการกำหนดไว้อย่างชัดเจน มีสิทธิ์นำเงินที่จ่ายไปแล้วนะครับ มาเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลได้นะครับ ไม่ถือเป็นรายจ่ายต้องห้าม สรุปว่าได้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่อด้วยนะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายอีกนะเพื่อนๆ ต้องอ่านเพิ่มเติมนะครับ แนะนำเล่มนี้ครอบจักรวาลนะครับ มีหมดนะครับ เรื่องของภาษีเนี่ยจัดไปเลยในตะกร้านะครับ